เย็นนะโยมนะพระอาจารย์อยู่ท่ามกลางหิมะ โยมท่านไหนที่เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ขอให้ ชีวิตของเราโยม มันแข็ง ปาก ขอให้ชีวิตของโยมร่มเย็นเป็นสุขนะโยมนะหิมะเป็นๆนะโยมนะ หิมะเป็นๆเลย ผู้เย็นมาก
เด็กบอกว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนนะป้า
อะไรหายากรุ่นนี้
ใช่อะไรหายาก
โอ้ยเย็นนะโยมนะ หิมะโยมหิมะ ไปทางไหนอาจารย์ โอ้ ท่ามกลางดงหิมะ เย็นเย็น โอ้
นั้นเลยจะมี
มีน้ำอยู่
หิมะจะมีหิมะเยอะ
ไปทางไหนครับ
นี่ครับ จะมีหิมะเยอะ มันละลายเป็นน้ำตก ต้นแม่น้ำแยงซี
อ๋อ
แม่น้ำแยงซีเกียงก็ไปจากนี้ละ
ครับผม ต้นแม่น้ำเนาะ
แม่น้ำไหลหล่อเลี้ยงชีวิตชาวจีนจนไหลถึงประเทศไทยนั่นแหละ
อ๋อต้องไปขึ้นกระเช้าลงบ่
ไม่บอกครับกระสอบมันเป็นสันที่สามสันสูงสุดเลยครับ
อ๋อ
ไปเป็นลานหิมะเลย
อ๋อ
ลานกลางหิมะลานน้ำตก อยู่นี่ครับ นี่อีกอย่าง แล้วก็ยางอ้อมตามนี่นะ เดี๋ยวคัดจะเหมือนกัน
อุณหภูมิน่าจะติดลบนะ ติดลบยัง
อุณหภูมิติดลบแล้ว ถ้าไม่ติดลบหิมะจะละลาย
อาจารย์อ่ะให้ไปนั่งตรงหิมะก็ไม่ไป
ใช่ครับผมอยู่พอดี
นี่ไปนั่งตรงหิมะ จะได้เปลี่ยนโปรไฟล์ ที่ตรงนี้ก็สวย
หิมะตกของแท้เลย
ไป
นี่ไงมีคนมาเล่นของเราแล้วเนี่ย เลื่อมเลย
เย็นมาก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วได้แล้วโทรศัพท์เรา เออ
โอ้ หิมะนะโยมนะหิมะ
ถ่ายเอาข้างหลังค่ะ ชมหิมะ ได้ยัง ที่ถ่ายข้างหลังได้ยัง
ถ่ายเดินหน่อย อ่า
โหเก่งมากนะเนี่ยนับถือตัวเอง เพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายมาสองสามปี นับถือนับถือ ดิฉันเก่งมากเลยค่ะ ดิฉันมาได้ คิดถูกที่มาก่อนเกษียณ ถ้าเกษียณมาไม่ไหวแน่นอนแบบนี้
อืม
หลังหลังหกสิบก็นั่งไอ้ไม่เฝ้ารถก็เฝ้าโรงแรม
เราสองอ่ะ ต่อไป
โอ้ หนาวหนาว
ปวดฉี่จะไม่ได้ฉี่ใส่หิมะ
ปวดเหมือนกันนะ
ไม่ได้ฉี่ใส่หิมะ เฮ้ย โทรศัพท์ดับแบตหมด เปลี่ยนเครื่อง
ไปก่อนนะเยอะ เสียเรื่อง
เอา
เดี๋ยวไปถึงก็เสียดายอีก
ครับผม
เอาเครื่องนี้ใส่กระเป๋า แล้วเปลี่ยนเครื่องอยู่อยู่ ช่องที่สองอะน่าจะน่าจะอยู่
ในก็
นอก
โอ้ยหนาว
น่าจะอยู่นอก ช่องที่สอง เจอไหม
โอ้แบตเตอรี่ก็จะหมดละ
น้องน้อง สีแดง
โอ้น่ารัก หนาวไหมลูก
เราถ่ายรูปใช่ไหมคะมุม
เราถ่ายรูปมุมนี้ <coughs> พูดเลยเนี่ย
เวลาไปกับน้องนะทำยังไงรู้ป่ะใครชอบมุมไหนยืนรอช่างภาพแบบหมุนตามปุ๊บโทรศัพท์เพิ่งเปิดค่ะ
อืม
ไม่ได้
นม เอา <sighs> ให้หน่อย เอาไป เปลี่ยนภาพ เฟซบุ๊ก ก่อน
โอ้สวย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 พอแล้วพอแล้ว สวย เดี๋ยว เออเอากล้องใหญ่ก็ได้ กล้องเล็กได้แล้ว สวยอะ ถ่ายแล้ว
เดี๋ยวจะลงไปด้านล่างส่องไปให้เห็นนี่หน่อย
เดี๋ยวให้อาจารย์ไปไปเตรียมรอด้านล่าง
สองสองเอากล้องเอากล้องนั้นด้วย
ช่างภาพยืนอยู่ที่เดิม
ข้างภาพเดือนขึ้น
ใช่ใช่ไหม
โอ้เดี๋ยว ขอถ่ายภาพสวยๆไปให้โยมดูก่อนนะ
啊？不知道啊。现在全部下去了，那时候还要排队的。啊？
กล้องใหญ่ด้วยนะ จะไปตั้งเป็นภาพประจำตัว
เราทำค่อยๆนี้ ผมจะออกผมจะให้
คือ
ในเรื่องของชาติ
โอ้สวยสวยมาก
บัณฑิตบัณฑิต
โอ้ย ติดลบองสององศานะโยมนะ
ลบเลยใช่ไหม
ลบแล้ว ติดลบแล้วคุณแม่ทั้งหลาย หิมะ โอ้ โอ้ สุดๆไปเลย ติดลบสององศานะโยมนะ เย็นจนปวดหัวโยมพี่ดู อากาศมันบางมากไม่ได้ซื้อออกซิเจนขึ้นมาด้วย มาถึงแล้ว ภูเขาน้ำแข็งนะโยมนะอุ้ยอุ้ยจุ๊จุ๊จุ๊โทรศัพท์ <laughs> มือมันแข็ง โอ้เย็นเย็นเย็น เพราะว่าพรุ่งนี้เมื่อเรือนนี้จะไปหิเขาอ่า ปากมันแข็งก็เลยพูดยากพรุ่งเมื่อเรือนนี้จะไปภูเขาหิมะมากองหยกนะจะเย็นกว่านี้อีกนะครับภูเขาจะ ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งกว่านี้อีกเมื่อวานหิมะตกโยมวันนี้ไม่ตก โอ้ เอาเฮโรบอยมาราดนะโยมเนาะ เอานมข้นมา ใส่